มึงไม่ได้ออกแล้ววันเนี้ยกูบอกเลยเอาสารนั่งออกมาแล้วคันหนึ่ง เออ มาตูมโอ้คนนั่นน่ะโอ้คนนั่นน่ะ มาเราอยู่ที่นี่เรากุ้งไปเดี๋ยวเด็กเด็กอยู่โซนเด็กผู้ใหญ่อยู่โซนผู้ใหญ่
เราอยู่เราเราอยู่
เ
แก๊ง
เจอ
ออ
เราแก๊งเรา
กูแน่ไม่อยากรังแกคนแก่
<laughs> ได้แม็ก เดี๋ยวจะรู้ว่าแก่แต่เก๋า
จะทำอะไรอ่ะจะทำอะไรอ่ะเก่งใจรอยสักมั่ง
ไอ้ปอมึงเจอกูเว้ย
เออ
มอมรู้จักกูเปล่า
เจอเฮียอะไรแม็กเราอยู่ทีมเดียวกันเลยแม็ก
สมัยก่อนนะพ่อกูเคยสอนกูเป็นยามมาก่อนเนี่ยกูชินกับไม้มาก
เราอยู่ทีมทีมเดียวกันเลยแม็ก
เฮ้ยมันมืดว่ะ มามา เฮ้ยเราไปสั่ง
ไปไฟกับพวกแม่งไป
ไปสั่งสอนเด็กให้มันรู้ซึ้งสักหน่อยซิว่าเราเนี่ยมันรุ่นไหน กูมี screenshot Battlefield เก่าอยู่
แล้วกูจะไปสู้ตรงไหนวะ เอาแล้วกูจะลงไปไงวะ
อยู่เฉยๆไว้
มา
โดดลงมาโดดลงมาโดด
เออโดดลงมาเลยโดดลงมาก็ได้ถ้าถ้ารีบโดดลงมาเลย
มาแล้วเต็มยิง
ไม่อยากรังแกคนแก่
เฮ้ย
เตรียมยิง
เฮ้ยยิงเฮียอะไรไอ้อ้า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 ตาย เฮ้ยได้ยิงได้ฆ่าเด็กแล้วหนึ่งคน โอ้ยยางแตก เองต้องยิงปืนใส่พี่ส่วนพี่จะปาระเบิดใส่เอง เข้าใจ you know you know baby เอาไป ยิงยิงพี่ไงฮะยิงรถพี่ส่วนพี่ก็จะปาระเบิดใส่หนูข้างบน โอ้ยเยอะรถไม่ถึง
อุ้ย
อุ้ยเอา
เนี่ย
ไอปอตายแล้ว
ลงอากาศอากาศด้วย
เหลือเหลือกี่คนข้างบนเหลือกี่คน
คนเดียว
น้องเหมยใช่ไหม เอาไอ้พวกเราผู้หญิงเหลือลุม
นำ
ทำอะไรได้ปะเนี่ย
ต่อไป อ่ามา มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยเว้ย ไปเหลือผู้หญิงคนเดียวแล้วไหนเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
อะไรอะไรอะไร
แม็กมันยังไม่ตายเหรอ เฮ้ย เฮ้ย หยอดหยอดไว้เยอะๆ แล้วก็บึ้มบึ้มบึ้มบ้า เรียบร้อย เราทำได้
ไอ้เหี้ย
ดื่มไวตามิล เรื่องรู้ผู้หญิงขอให้บอก
แม่งรอสาม
เอ้ยโอ้ผมได้สามแล้วเนี่ยแหมไม่คิดเลยว่าคนนี้มันมันดีจังวะสงสัยเข้าออกเข้าออกนานไงพอจะรอรวมครบปุ๊บเหมือนแบบ ปักตั้นอยู่ในหัวใจไง เออ
ต่อไปเป็นทีของเราโดนแล้วแหละ
อ่าเฮ้ยเราเก่งเราต้องสู้เขาได้ดิเราได้ อาร์ พี จี เดี๋ยวเราจะสั่งสอนให้เด็กๆพวกนี้มันรู้ว่าเก่าแต่เก่าเป็นยังไงนี่
เก่าแล้วแก่
โหอะไรวะ พี เอส อาร์ พี จี ทีเรานี่ไอสัตว์ปืนพก
เอ้ยเดี๋ยวมันก็ได้ พี จี มันแค่เปิดประเดิมเฉยๆ
เหี้ย
มามาเบบีเดี๋ยวพี่ทดสอบ
โหแทบร้องไห้เลยสัตว์
มามาเดี๋ยว
สแปนหนึ่งตู้มสาม นี่นี่ทดสอบ
เธอไปกับเรา
ยิงขู่
เฮ้ยแม่งแล้วเวลากูจะยิง
ยิงดักไว้เลยยิงยิงดักไว้เลยยิงดักประตูทางออกไว้ทุกคนยิงประตูทางออกดักไว้ยิงไปเรื่อย
จะไป
เธอไปกับเราเธอ
กระสุนเราเยอะ
เธอไปกับเรา
เธอตายเนี่ยเธอไปกับเราอะ ยิงดักไว้เลยทุกคนยิงดักไว้เลยอย่าหยุดอย่าหยุด
อ๋อมันปาระเบิดยังไง
ยิงไปยิงไป
ที่ขวาไง
ยิงไปยิงไปเรื่อยทุกคนยิงไปเรื่อยยิงดักไว้ยิงดักไว้เดี๋ยวโผล่มาต้องมีสักเม็ดแหละที่โดนว่ะ <laughs> มึงไม่ได้ออกแล้ววันเนี้ยกูบอกเลยเอาสัตว์นั่นก็ออกมาแล้วคันหนึ่ง
มามามา
เออ มาตูมโอ้คนแม่นน่ะโอ้คนแม่นน่ะ
แล้วกูขึ้นยังไงวะ
ทำได้ไงอ่ะเย้ยกะคนแม่นไอ้สัตว์นี่มันนักกะในตำนาน
แม่งมันล็อกเป้า
ไม่ล็อกเป้าไม่ล็อกเป้า อาร์ พี จี ไม่ล็อกเป้า อาร์ พี จี ไม่ล็อกเป้าปอ เอ้ยเอ้ยเกือบโดนอีกดอกเกือบโดนอีกดอกเอาไว้ปุกกุ้งลงมาทำอะไรข้างล่าง
อะไรอะไร
กุ้ง กูลงมาทำอะไรข้างล่าง
เธอเธอเธอเป็นไรตายแล้วเธอ
ตายกับมึงไงปอยสัตว์มึงที่พาผู้หญิงไปในทางที่ไม่ดีเนี่ย เหลือคนหนึ่งใครวะน่าอยู่ตรงนู้นน่ะ ไม่ออกมาเลยจ้ะเบบี เราตัดริบบิ้นเหรอ ใครวะอีกคนนึงอีกคนนึงนู้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วรถ
เอาตาย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยไอสัตว์เอ้ยข้ามหัวกูไป เฮ้ยมันมันคว่ำแล้วมันคว่ำแล้วซ้ำเติมซ้ำเติมโอ้ยรอดเหรอรอดเหรอรอดรอดเหรอรอดรอดไม่รอดแล้ว เฮ้ยอย่ายิงกันเอง เฮ้ยคราวนี้เราวินบินเลยเนี่ยเฮ้ยทำไมคราวนี้ฟิตจังวะ เฮ้ยสุดยอดโห
เขาเนี่ยตาเราตาเราบังแล้วแหละออฟแม็ก
เฮ้ยยังยังประทับใจตัวเองไม่หายกะโคตรแม่นอะลงหลังตู้มโดนกระเด็น รู้สึกฮาเลย
เมามั่งละ
มา
อาร์ พี จี
จัดมาให้หนู เอ็งมี อาร์ พี จี ก็เหมือนมีปืนพกกระปอพี่พูดเลย อย่างพี่เนี่ยมีระเบิดเหมือนมีนิวเคลียร์
เออ
เอารถคันไหนดีกว่าสวยๆเดี๋ยวจะเป็นร้านที่ดีต้องสีขาวใสสะอาดบริสุทธิ์
เฮ้ย นี่ใครวะ
พอกูมั้งปอ โอเคฮะ โอ้โหไอ้น้องคิดจะยิงดัก ไอ้เรื่องดัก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 เนี่ยไม่ได้แดกพี่พูดเลยเพราะพี่เนี่ย เพราะพี่เนี่ยเล่นมาเยอะแล้วพี่เนี่ยเล่นมาเยอะแล้วเอาไปแดกเอ้ยเอ้ยไม่ได้แดกหรอกไอ้น้องพี่บอกเลย เฮ้ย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  โอ้ยเหี้ยยิงมาเป็นอาจินเลยสัตว์ เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหมุนหมุนด้วยเป็นไงเป็นไงเป็นไงหมุนด้วยไอ้สัตว์เอ้ยปาระเบิดไปละ
ได้แค่เดียวพี่เต้
โอ้ ไอ้สัตว์มึงนี่ห้าวยิงมากเลยนะไอ้สัตว์ มาเป็นดอกเลยอะ เออเฮ้ยเหลือใครคนเนี่ยกุ้งความหวังเราอยู่ที่นาย
ไม่หมดแล้วอ่ะ
เหลือคนนึงมีคนนึงเออกุ้งล่อล่อมันยิงไปเรื่อยยังไงก็ยิงไม่โดนหรอกถ้าเราไม่มีทางตรงเออ ดูนะฮะน้องกุ้งสายแปดเรียบร้อย
โอ้ย
<laughs> น้องกุ้งสายแปดกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยตายกลางอากาศ
เอากูตายกลางอากาศเลย
ตายได้เชี่ยมากกุ้ง
สกีช็อตนี่ก็เลยตายกลางอากาศ
เออ
พี่เต้ยพี่เต้ย
ว่าว่า
แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งได้
แต่แข่งรถแข่งแข่งรถแข่ง
นี่แบบติดจืดๆแม่ง
อาร์ พี จี มันแข่งกันไม่ได้หรอก
ใช่ใช่แข่งรถแข่ง อาร์ พี จี มันแข่งกันไม่ได้
เออ
เธอไปกับเราอีกปะเธอ
มามา
ไม่
ไปกับไอ้ปอชิบหาย
เธอไปกับเรา
แม่งออกมาแล้วคันหนึ่ง
มามามา
เออ มาตูมโอ้คนแม่นน่ะโอ้คนแม่นน่ะ เรายิงดักประตูแผนเดิม ไปยิงดักประตูลูกเราเยอะไม่ต้องห่วง ใส่ไปไม่ต้องยั้ง มา ไม่รอดหรอกไอ้ปอยเด็กส้นตีน กูกะระยะไว้หมดแล้ว โอ้โหพลาดนิดเดียว อะไรอุ้ยเอาไอ้สัตว์ยิงอ่ะตัวเอง พุ่งตายสัตว์
ไอ้เหี้ยไม่
ยิงอ่ะตัวเองเชี่ยมากอ่ะ
สกีช็อตตาย
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรมันย้อยลงหัวกูวะ
โคตรเหี้ย
มันมาตายง่ายจังอะคันเนี้ยไม่ยิงอัดตัวเอง
เอาเอาเว้ย จะมาตายง่ายจัง
ยิงอัดตัวเองโอ้โหยี่ชั่วมากตอนเนี้ย
นี่นี่ไก่ทอดหรือไก่เนื้อเนี่ย ไม่ทราบว่าเมื่อกี้สกีช็อตไม่ได้ตาย
เฮ้ย พวกเราเอาจริงหรือยังถามก่อน
อยู่ดีแม่งย้อยมาลงหัวกูเฉยเลย
เฮ้ยคราวนี้พวกเราตั้งใจแล้วเว้ย ทดสอบให้รู้รุ่นใหญ่เป็นยังไง ไปพวกเรานี่ตั้งใจแล้วนะ กูเอาจริงนะไอ้ปอสัตว์ เดี๋ยวกูเลือกสีเป็นโฉลกตัวเองก่อน
เออ
สีรถเราอ้าวโหมึงปาระเบิดใส่รถกันเองแล้วน่ะ ตายไหมน่ะ <laughs> มึงยิงไม่ไปเลยเลยกุ้งเอ้ยสีแดงเว้ย กุ้งมากุ้ง กุ้งมึงเล่นอะไรอะกุ้ง <laughs> กุ้งเล่นเหมือนชาวบ้านคนนี้กุ้ง เห็นไหมน่ะมันมากันเป็นขมูขี่เลยอะ พ่อมึงไอ้สัส
โอ้ย ไอ้คน
ไอ้เหี้ยหลบไม่ทัน
เก่งกูเป็นขี้แล้ว
คนเก่งอยู่ไหน
หลบไม่ทัน
เก่ง
คนเก่งกูไปละ เดี๋ยวเรียกไอ้น้องพี่ต่อให้ก่อนเฉยๆ เดี๋ยวพี่ให้เด็กมันดูก่อน นี่เราคืออาจฝีมือมันก่อนไง เออ นี่ เรื่องนี้ไม่ต้องถึงพี่นะดูกุ้งแค่คนเดียวก็พอเดี๋ยวกุ้งจะเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูว่าการเล่น จี ที เอ สตันนี้ที่แท้จริงแล้วมันต้องเล่นยังไง กุ้งอย่าให้เสียชื่อเสียงจัดให้เด็กๆมาดูหน่อยสิ
เดี๋ยวจะเล่นท่าให้เด็ก
นี่ดูการหลบดูเป็นไงโอ้โหดูการหลบดูการหลบกระโดดแล้วดู ดู เน่ไอ้สัตว์แล้วก็ขับเลยไป แล้วก็ตาย
อากาศ
ตายคาอากาศเลยกู
ไอ้แต่พี่เต้เป็นตายคนแรกเลย
กูดูเชิงพวกมึงไง กูมาดูเชิงก่อน อ๋อ มันต้องเป็นอย่างนี้ โอเคเข้าใจแล้วคราวนี้กูจะไม่ยิงอาร์
เออ เออ
พี จี อัดตัวเองอีกแล้ว กูสาบาน นะ
ไอ้เต้ยอ่ะไม่ทราบซื้อไก่อะไรนะไก่ร้านไหนมาพี่ ถึงได้เป็นไก่เนื้อเงี้ย
โคตรไก่เลยซัตเตอร์โคตรไก่อะ
พี่ไก่ห้าดาวได้น้อง
เออ
กูทำลายรถมันก่อนเลยอันดับแรก
จะทำลายไง
เสียดายมีลูกกรง
ทำลายไม่ได้
มาแล้วเว้ย
อะไรอะไรอะไร
ไอ้น้องๆหนูๆเนี่ยนะ พี่บอกเลย อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ลูก อย่าทำอย่างนี้ลูก พี่บอกลูกเราว่าอย่าทำอย่างนี้ เฮ้ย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 
กูอยู่ที่สอง
เฮ้ยทำไมตายกันง่ายจัง
มันจบไวมากอะ
มันจะหลบยังไงวะ
มันจบไวมากอะ อะไรวะ
ทำไมนายตายกันง่ายจังอะ นายเต้ย
โอ้ดูท่าชนะมึงกูบาดมากเลย
โคตรเหี้ยดูท่าโคตรเหี้ย เจอกูหน่อยอันดับสองเว้ย
โอ้อันดับหนึ่งเว้ย
ไปด่านอื่น
เว้ย
กูไม่เอาจริงไอ้ปอไอ้สัตว์ถ้ากูเอาจริงอะ
น้องเห็นคนแก่ตายไหม
แล้ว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 พี่เต้ยเมื่อกี้เป็นอะไรตายคนแรก
คนแก่ตาย
กูสาธิตให้ดูไงว่าการตายที่แท้จริงนั้นเป็นยังไงแต่จริงแล้วกูไม่อยากตายกูแกล้งตายปอ
แม่
ไปเดี๋ยวไปด่านรถเดี๋ยวไปแข่งกันว่าใครจะเหนือกว่ากัน
ไอ้แม็กรู้เปล่าเราแพ้ตาแรกเพราะอะไร
ไปไป